มาช่วงนี้ช่วงพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงผืนไพรอันแสนบริสุทธิ์นะครับในประเทศไทยของเรานั้นก็จะมีอยู่หลายจังหวัดด้วยกันแล้วก็น่าไปท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับแต่มีอยู่พื้นที่หนึ่งนะครับเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้นั่นคือที่จังหวัดยะลานะครับที่จังหวัดยะลานี้เป็นพื้นที่ที่มีป่าป่าหนึ่งนะครับที่ว่าป่าฮาลาบาลานะครับมีความสวยงามมีหลากหลายพืชพันธุ์นะครับที่อยากจะให้ทุกคนนั้นไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปดูกันแต่มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาลงพื้นที่ไป ไปลั่นชัตเตอร์ในพื้นที่มาแล้วก็เอาภาพสวยๆเหล่านี้ออกมาให้คุณผู้ชมออกมาให้สังคมได้ดูกันเพื่ออะไรเดี๋ยวเราจะได้คุยกันวันนี้เราเชิญเขามาแล้วนะครับในช่วงเชิญมาออกบอกเรื่องดีๆครับ อ่าเห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวนะครับคุณนชาคุณลังสีมานะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาเลยนะคุยเลยนะมาแล้วนี่ที่คุณลงไปในพื้นที่นะฮะคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะฮะเป็นผู้ริเริ่มโครงการฮาลาบาลา
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีครับ
ค่ะ
อ่าคือเหนือล่องใต้ลองล่องไปดูยะลาดูว่าเป็นยังไงลองล่องยะลานี่คือโครงการใช่ไหมฮะ
ฮะ ใช่ครับเป็นชื่อโครงการซึ่งเราทำปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะฮะ
อ่า ครับ
ค่ะค่ะ
ปีแรกเราทำประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับความตั้งใจคืออยากชักชวนคนไปเที่ยวยะลา
อืม ครับ
อืม
ทำมาจากจุดยืนที่เราคิดว่าเราสามารถทำให้ยะลาสงบได้นะครับ
อืม
อืม
จากการที่เราชวนคนไปเที่ยวเยอะๆ
ค่ะ
ก็เป็นความคิดบ้าๆนะครับแต่ว่า
อ่า
ดีเลยค่ะ ดิฉันว่าดีนะคะ
ฟังดูฟังดูแล้วเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
เรามักจะคิดว่าการจะทำให้พื้นที่ยะลาสงบได้เนี่ยมันต้องไปแก้ความขัดแย้ง
อืมค่ะ
อืม
เราก้าวข้ามตรงนั้นไปเลยเราไม่ได้สนใจเรื่องความขัดแย้ง
อืม
ค่ะ
เราไปทำให้เขาสงบอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดมันมีคนลงไปเยอะๆนะครับถ้าเศรษฐกิจยะลาดีขึ้นมีคนไปเที่ยวมากขึ้นความเป็นไปได้ที่มันจะสงบเนี่ยก็เป็นไปได้มากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ คิดง่ายๆเลยค่ะ
อืม
มีจุดเริ่มต้นของการอยากชวนคนไปเที่ยวในสามจังหวัดภาคใต้ที่
ฮะ
ในมุมมองคนภายนอกเนี่ยมองว่าจะไปเที่ยวในตัวเมืองก็ยังน่ากลัวหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่กลุ่มนะคะของคุณดวงฤทธิ์เนี่ยไปกันบุกจนถึงป่าลึกที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศแห่งหนึ่ง
จริงๆปีแรกเราไปที่เมืองครับปีแรกเราไป
ค่ะ
อา
ทำในเมืองกันเราไปถ่าย
ค่ะ
ครับ
รูปในเมืองยะลาเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ถ่ายรูปในเมืองยะลาเสร็จในปีแรกเนี่ยครับก็ทำนิทรรศการไปแล้วรอบนึงเนี่ยทางเมืองยะลาเขาก็บอกว่าเออทำไมไม่ไปดูป่าอย่างฮาลาบาลาล่ะเราก็บอก
ค่ะ
อืม
อืมหูผึ่งเลยนะเพราะว่าป่าฮาลาบาลานี่ก็ขึ้นชื่อมาตั้งแต่โบราณแล้วไม่ใช่โบราณคือ
ค่ะ
อืม
สมัยผมเด็กๆนะ
ค่ะ
ว่ามันมันสวยมันอุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ นั่น
เราครับ
ครับนั่นคือเป็นที่มาว่า เอ๊ะ ทำไมต้องป่าฮาลาบาลา
ใช่ครับก็เลยปีนี้ก็เลยตั้งใจเข้าป่ากันป่า
อา ครับ
ค่ะ
ฮาลาบาลานะครับ
แล้วพอเห็นจากภาพเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมดูไป
อืม
ฮะ
พร้อมๆเราเนี่ยนะคะล่องเรือเข้าไปเดินเท้านั่งรถขึ้นเขาลงห้วยมันสวยไป
ครับ
โอ้โฮ
ทุกมุมมองเลย
คือคือผมไปมาทั่วโลกนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ผมก็ป่าเมืองไทยนี่ก็เดินมาหลายที่แล้วนะครับก็ไม่มีที่ไหนเหมือนแบบนี้นะฮะ
อืม
อืม
คือเอ่อเวลาคุณเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆสักต้นแบบสูงเท่าตึกยี่สิบชั้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นานๆคุณจะเห็นทีนะฮะที่ป่าฮาลาบาลานี่เต็มไปหมดครับ
ค่ะ
เยอะมาก
อ๋อ
คือทั้งภูเขาเต็มไปด้วยไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ทั้งหมดเลยแล้วแบบ
สูงสูงเลย
ยังอุดมสมบูรณ์ยังสดอยู่เอาภาษาบ้านๆนี่แหละค่ะ
ภาพ ใช่แล้วก็ผมเองไม่ได้ผมลงไปกันเมื่อปลายปลายเดือนมกราที่ผ่านมานะครับบอกว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นมิถุนาเนี่ยจะเห็นนกเงือกบินเจ็ดร้อยตัวข้ามจากเขาหนึ่งไปเขาหนึ่ง
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะคะนกเงือก
ครับ
นกเงือก
ที่เราเห็นแค่ตัวสองตัวก็กรี๊ดสนั่นแล้วนี่เจ็ด
อืม เขาบอกว่า
เออ
ร้อยกว่าตัว
ค่ะ
เขาบอก
เลยเหรอคะ
ตชดที่เขาพาผมลงไปเขาบอกคุณด้วงมาดูเลยเนี่ยนกเงือกบินแบบเจ็ดร้อยตัวข้ามจากเขาหนึ่งไปเขา
อื ม
เหรอคะ
หนึ่งคือมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็น้ำตกเนี่ยมีเยอะมากจนตั้งชื่อกันไม่ทันอ่ะ
ค่ะโอ้โ
ผม
อืม
เนี่ย
คุยกับทางเจ้า
ห
ค่ะ
หน้าที่อุทยานที่นู่นครับอันนี้ที่เห็นนี่คือทะเลหมอกทะเล
ค่ะ ที่เห็นนี่คือที่ไหนคะ
ทะเลหมอก
หมอกนะครับ
ตรงจุดไหนคะ
ภาคใต้ก็มีนะไม่จำเป็นต้องไปแต่ภาคเหนือนะทะเลหมอกอ่ะ
ใช่ครับแล้วแล้วผมบอกเลยว่าทะเลหมอกที่ยะลาเนี่ยใหญ่ที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยคือผมก็ชอบดูนะปีนไปดูทะเลหมอกที่เขาว่าดังๆ
โอ้โห
ค่ะค่ะ
หลายที่แล้ว
ค่ะ
ที่เนี้ยสุดลูกหูลูกตาจริงครับใหญ่มหาศาล
อุ๊ยอันนี้สวยมากอันนี้อะไรคะเนี่ย
นี่อะไรคะ
อันนี้ก็เป็นพวกเหมือนต้นไม้พืชพันธุ์ที่อยู่ในในท้อง
นี่ต้นอะไรคะ
โอ้โห
ถิ่นนะครับอันนี้เป็นภาพที่อยู่ในเทศกาลนะครับที่เราแสดงอยู่ครับ
น้ำใสขนาดนี้เลย
ค่ะ
น้ำใสเป็นน้ำเหนือเขื่อนนะครับเป็นน้ำจืด
ครับ
อื
ค่ะ
ครับเป็นทะเลสาบเหนือเขื่อน
ม
การันตีได้ว่าไปต่างประเทศมาทั่วโลกแล้วที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สวยจริงๆ
ครับ
คือผมผมไปแบบเอธิโอเปียก็เคยไปแล้วนะฮะ
นะคะ ค่ะ
อืม
คือไปที่แปลกๆที่มีป่ามีเอ่อที่น่าสนใจอย่างคอสตาริกาอะไรก็คือไปเดินมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ที่นี่มันมันไม่เหมือนที่ไหนจริงๆมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็
มันมหัศจรรย์ต่างยังไงที่เรารู้สึกว่าคือนอกเหนือจากเรื่องความอุดมสมบูรณ์มีอะไรบ้างที่คิดว่าอุ้ยใช่อ่ะเด็ดจริงๆที่นี่
อืม
คือคือผมว่าถ้าเกิดคุณชอบเดินป่านะฮะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบเข้าไปในป่าหรือไปค้างแรมในป่าเนี่ยนะครับคุณจะมีประสบการณ์ของป่าที่สมบูรณ์แบบที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนนับดาวเป็น
ค่ะ
อืม
โอ้โห
พันๆดวงตอนกลางคืนแบบดาวเต็มฟ้านะฮะหรือ
โรแมนติกมากนะ
ค่ะ
ไม่ก็แบบเข้าไปในป่าเห็นต้นไม้แบบยี่สิบคนโอบต้นใหญ่ๆนะครับเยอะแยะ
ค่ะ
อืม
โอ้โหหายากกันนะคะสมัยนี้ในป่า
เต็มป่าไปหมด ทะเลหมอกนะครับปีนเขาได้หมดนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาด
คือว่า
มีครบ
จินตนาการนะยังรู้สึกว่าแบบโอ้น่าไปมาก
ค่ะ แล้วก็แค่เห็นภาพถ่ายซึ่งเอาเป็นแค่ว่าส่วนหนึ่งในในภาพในโครงการนะคะลองร่องฮาลาบาลาเนี่ย
ครับครับนี่คือภาพในนิทรรศการครับ
อืม
นะซึ่งตอนนี้จัดนิทรรศการอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะที่ไหนยังไงคะ
ความตั้งใจคือเราอยากให้คนไทยนะครับทั้งประเทศเห็นความงดงามของป่าฮาลาบาลาแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เห็นความงดงามของจังหวัดยะลานะครับ
อืม
นิทรรศการนี้ก็จะเริ่มแสดงตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงปลายเดือนนะครับที่
ค่ะ
อืม
โครงการชื่อ The Jam Factory ซึ่งเป็นแกลเลอรี่อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เราอยากให้คนไทยได้มีโอกาสมาดูครับ
เอาเหมาะเลยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ให้เขาแบบเหมือนตื่นเต้นกับมันอะแล้วก็อยากลงไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ อ่า
ครับ
อยากเที่ยวยะลา
ใกล้ช่วงสงกรานต์ก็ใครยังนึกว่าไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็ต้องที่นี่แต่ขอถามจุดเริ่มต้นที่บอกว่าอยากให้คนเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดยะลาป่าฮาลาบาลาหลายๆคนไม่รู้จักแน่นอนนะอาจจะไม่รู้จักนะคะแล้วกลุ่มที่ไปฉันสนใจตรงนี้ว่าทำไมเกิดการรวมกลุ่มของนักถ่ายนักถ่ายภาพซึ่งไม่ใช่นักถ่ายภาพที่ที่เฉพาะนะเหมือนรวมตัวกันเฉพาะกิจอะนะคะ
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับ คือบางคนเป็นมืออาชีพบางคนเป็นมือสมัครเล่นนะครับแต่ทุกคนก็มีมุมมองทางด้านศิลปะแหละนะก็คือบางผมเป็นสถาปนิก
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีน้องอีกคนเป็นนักออกแบบภายใน interior designer นะครับบางคน
ครับ
ค่ะ
ก็เป็น คนที่ทำงานทางด้านสื่อมวลชนบางคนก็เป็นทางด้านศิลปะ
ค่ะ
เห็นว่ามีนักธุรกิจ
บางคนก็มีพิธีกรก็มีมี
อืม
เออ
อ่า
บรรณาการหนังสือก็มีอะไรครับก็จะมีหลักความหลากหลายมากนะครับแต่
หลากหลายมากเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆกันแหละนะครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของความงามศิลปะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมุมมองซึ่งไม่ใช่มุมมองของนักถ่ายภาพมืออาชีพอย่างเดียวแต่
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่มีมุมมองอีกด้านหนึ่งของทางด้านศิลปะนะครับอันก็ก็เป็นโอกาสดีที่เหมือนกับคนอื่นๆคนไทยคนอื่นก็จะได้เห็นมุมมองของยะลาจากมุมมองทางด้านที่แบบเหมือนความงามอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณดวงฤทธิ์ครับ
ประมาณนั้น
เวลาเราลงพื้นที่เข้าไปในพื้นที่ป่าฮาลาบาลาเนี่ย
ครับ
ความยากง่ายในการไปเก็บภาพเนี่ย บางคนผู้ชมอาจสงสัยว่าเอ๊ะเก็บมาเพื่ออะไร
อืม
โอเคตะกี้บอกไปแล้วนะฮะว่าอยากให้คนไปเที่ยวแต่
ค่ะ
อืม
ใช่
นี่คือหน่วยหน้าที่ต้องลงไปเก็บภาพมันมา
อืม
ค่ะ
ก่อน
ฮะ
เออมันได้อะไรและความยากง่ายในการเข้าพื้นที่เนี่ยมันยากไหมครับ
จริงๆไม่ยากมากนะครับตอนแรกเราเข้าไปแล้วก็มีความกังวลเตรียมตัวไปเทียบเลยอุปกรณ์อะไร
อืม
ค่ะ
หลายอย่างนะฮะแต่ว่าพอเราลงไปจริงๆเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากทางตชดนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ตอนที่เราไปพักเนี่ยเราเข้าไปพักที่ฐานจุฬาภรณ์เจ็ดนะครับเป็นซึ่งเป็นหน่วยของตชดกับป่าไม้ช่วยกันดูแลอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าไปเนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกให้เราพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็มีการจัดเรื่องของอาหารการกินพอกินได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาหารเรียบๆง่ายๆก็กินได้อยู่ได้มี
ครับ อืม
เต็นท์มีที่พักแรมก็ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดตอนแรกนึกว่าจะลำบากกว่านี้นะฮะ
ฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการเที่ยวป่าบริเวณอื่นๆนะครับไม่ได้ต้องเตรียมตัวมากนะครับถ้าเกิดคุณคุ้นเคยกับการเดินป่าอยู่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการเดินป่าไปปกติก็
อืม
ค่ะ
สามารถเข้าไปเที่ยวป่าฮาลาบาลาได้
ตอนไปแรกๆในทางจังหวัดยะลาเขาตกใจไหมครับ เอ๊ะมีกลุ่มนี้มาทำอะไรกันนะ
ปีแรกเขาตกใจเพราะปี
ค่ะ
อ่า
แรกเราไม่ได้บอกเขานะ
ค่ะ
ครับ
เรากลัวแบบเอ๊ะบอกแล้วมันจะยังไงหรือเปล่าเราก็ไปกันแบบเออเหมือนกับ เหมือนกองโจรเลยฮะ
ค่ะ
อืม
วิ่งกันไปปุ๊บไปหนึ่งคืนตีตั๋วไปนั่งรถตู้ไปถึงยะลาปุ๊บค้างคืนแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็กลับนะฮะแต่ตอนหลังหลังจากทำโครงการปีแรกเนี่ยเออทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองยะลาก็ก็รู้ข่าว
ไปเองอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มามาเหมือนกับมามาเปิดเทศกาลในปีแรกกับเราด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยรู้จักโครงการของเราแล้วก็ให้การสนับสนุนปีที่สองลงไปทางเมืองยะลาก็ช่วยเหลือเต็มที่สนับสนุนประสานงานเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากลงมาเที่ยวยะลาเนี่ยครับก็ติดต่อทางเมืองยะลาได้นะครับเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีทีมงานที่เรียกว่ามืออาชีพ
อืม
นี่กำลังจะถามเลยค่ะ
จริงๆนะครับมีประชาสัมพันธ์มีหน่วย
ค่ะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์มีหน่วยสถาปนิกนะครับซึ่งเขายินดีที่จะช่วยเหลือเราในการอำนวยความสะดวกในการไปเที่ยว
อืม บางคนอาจจะกังวลเรื่องจะประสานทางการจะ ปลอดภัยไหมยังไงเส้นทาง
ครับ ฮะ
ตอนนี้เปิดกว้างแน่นอนในการที่จะ
ผมว่าเป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนพูดนะฮะบาง
ที่จะเข้าไปค่ะ
ค่ะ
คนพูดก็ดูน่ากลัวให้เราไปจริงๆเราก็ไปดูแล้วมันก็พอเป็นไปได้คือถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวแบบเราเรียกใช้ภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ ค่ะ
hardcore หน่อยนะฮะคือแบบเป็นพวกนักท่องเที่ยวจริงๆนะฮะ
อืม
ค่ะ
backpack ไปเลย
backpack ไป
ชอบเที่ยวแบบประมาณว่าในที่ที่ชาวบ้านเขาไม่ไปกัน
อ่า ลุยลุยค่ะ
ดิบๆหน่อยเออ
อะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาจะตื่นเต้น
แต่คุ้มแน่นอนไปแต่ละ
ครับ
คุ้มครับ
ภาพดิฉันเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เหมือนภาพศิลปะภาพวาดเลยไปชมภาพกันหน่อยดีไหมคะ
อืม ได้ครับ
เพราะว่าภาพเนี่ยอยากรู้ว่าการภาพที่มาจากกลุ่มนะคุณ Phassaphol คุณรังสีมา กลุ่มทั้งนักศิลปินนักธุรกิจนะสถาปนิกเนี่ยมุมมองต่างกันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าต้องตีความอะไรยังไงมากยากน้อยขนาดไหนคะ
อืม
ค่ะ
จริงๆจริงๆรูปแต่ละรูปนี้ไม่ต้องตีความฮะมัน
ค่ะ
ครับ
นึกนึกสภาพว่าหนวนดูหนังสือเอ่อพวกเป็นเอ่อนี่อะไรนะเรียกว่า เอ่อ
สารคดีไหมคะ
สารคดีใช่นะฮะประมาณแบบ
ค่ะ
เออ
นั้นท่านเองนะฮะแล้วก็เราก็ถ่ายรูปจากสิ่งที่เราเห็นแหละเป็นแค่มุมมองที่เรามองเองไม่ได้มีความหมายอะไรซับซ้อนนะครับ
อืม
ค่ะ
เอ่อนิทรรศการภาพก็ไปดูแล้วก็จะเพลิดเพลินกับภาพของป่านะครับ
ก็คือให้เห็นเนื้อแท้ของธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจใช่
โดยไม่ต้องปรุงแต่งเลย
ค่ะ
มันก็จะไม่มีความดัดจริตนะฮะคือเราจะมองแบบไม่มีความดัดจริตคือเห็นยังไงก็ถ่ายแบบนั้น
เนี่ยค่ะ คือเห็นต้นไม้สูงก็ถ่ายต้นไม้สูง
ใช่ครับ
นี่
เห็นเปลือกไม้สีแดงก็ถ่ายมาให้ดู
ค่ะ
ใช่ครับใช่
กันตรงนี้
อ่าฮะ
ครับก็
แต่ความพิเศษคือมันจะชัดมันจะแบบคือเหมือนเหมือนเหมือนเห็นจริงเลยนะเออ
เป็นมุมมอง ครับมันเป็นมุมมองเราแต่ว่า
เหมือนเหมือนมุมมองของคนที่ไปถึงพื้นที่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะได้เห็นเอ่ออะไรในแง่มุมที่ไม่ได้เห็นในป่าอื่นๆด้วยหรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ค่ะ
อ่าไปดูภาพนี้กันนะคะเห็นบอกภาพหนึ่งอ่านำมาหนึ่ง
อ่าวันนี้วันนี้นำมาหนึ่งภาพด้วยนะฮะ
อ่า
ภาพ
นี่
ครับ
นำมาหนึ่งภาพ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะฮะ
อันนี้
นี่เป็นภาพที่ไหนคะ
อันนี้คือภาพภาพที่เราเอ่อน้ำตกอันนึงนะครับชื่อน้ำตกจิ้งจกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ชื่อชื่อยังตั้งกันไม่ค่อยทันเลยนะฮะ
ค่ะ
จิ้งจก
ชื่อน้ำตกจิ้งจกจริงน้ำตกใหญ่
เออ
ฉันมองเห็นขา
มากนะฮะ
ฮะ
น้ำตกอยู่ค่ะ
ตอนแรกเราเข้าไปนั่งเรือเข้าไปถึงตอนแรกตรงเข้าไปถึงตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
เออมันเป็นน้ำตกเล็กๆเราก็นึกว่าไม่มีอะไรคือเป็นอันที่สุดท้ายที่เราไปกันแล้วทุกคนหมดแรงกันหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปถึงปุ๊บก็เป็นน้ำตกเล็กๆเราก็คิดว่าไม่มีอะไรปรากฏผมก็มองไปเห็นไอ้แง่มุมบางอย่างที่แบบเหมือนปีนขึ้นไปได้แล้วก็ปีนขึ้นไปนะฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
แบกกล้องปีนขึ้นไปเนี่ยปรากฏพอปีนขึ้นไปอีกที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบเวิ้งใหญ่เลยครับมันปืนเป็นห้องเป็น
โห
ค่ะ
หน้าผาใหญ่ซ่อนอยู่ในหน้าผาอีกทีหนึ่งเนี่ยแล้วก็มี
ครับ
น้ำตกใหญ่มากแบบ สามสี่ ผมว่าประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรอะไหลลงมาแบบใหญ่มากเลย
ค่ะ
แล้ว
อืม
มันคงจะเย็นสบาย
ก็เหมือนเป็นห้องเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เราถ่ายนะครับเพลินไม่เห็นน้ำตกแต่เป็นกำแพงอีกด้านหนึ่งของน้ำตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีใบไม้มีอะไรหล่นหล่นอยู่นะครับเราก็คิดว่ามันก็สวยดีในแง่ของพื้นผิวดูแล้ว
ค่ะ
อืม
มีลักษณะของความตะปุ่มตะป่ำของมันเนี่ยนะสวยดี
แต่ถ้าคนไปเที่ยวเนี่ยถ้าไม่สังเกตแบบนี้นะผมว่าก็ถ่ายไม่สวยแบบนี้นะ
ค่ะ
เขาก็เห็นแบบอื่นฮะไม่เป็นไร
อ่า
เออ
แต่ว่านี่ก็คือมุมมองที่เราเห็นเราก็มาเล่าให้ฟังเท่านั้นเอง
อ่ะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าภาพเหล่านี้ที่ลงไปถ่ายมาเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มของคุณดวงดวงฤทธิ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันจะสามารถที่จะทำให้ พื้นที่ที่บอกว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยสงบได้
ครับประเด็นคือเราไม่ได้ไปยุ่งกับความรุนแรงครับ
อ่า
ค่ะ
คือเราไม่ได้ไปยุ่งกับความขัดแย้ง
ครับ
เราสร้างมุมมองใหม่นะครับเราเรียกว่าบทสนทนานะครับ
ฮะ ฮะ
เราสร้างบทสนทนาใหม่ที่มีเกี่ยวกับยะลาให้ผู้คนพูดถึงยะลาในแง่ของความเป็นไปได้ที่คุณจะลงไปเที่ยวหรือความ
ค่ะ
ครับ
งดงามในแง่ของสถานที่ท่องเที่ยวอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการจะสร้างนะครับเพราะฉะนั้นเรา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 เชื่อว่าความสงบในจังหวัดยะลาเนี่ยเกิดขึ้นได้
ฮะ อืม
พร้อมๆกับความขัดแย้ง
เห็นบอกว่ามีอยู่ประโยคนะถ้าติดตามข่าวสารหรืออะไรของคุณดวงฤทธิ์นะ
คือ ค่ะ
ครับ
จะทำให้ห้าปีนี่ยะลาเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ครับเราเราประกาศว่าในโครงการนี้นะครับตั้งแต่เราเริ่มต้นเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเราจะทำโครงการนี้เพื่อให้ยะลาเนี่ยสงบในห้าปี
ฮะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็จะบอกว่ามันจะเป็นจริงด้วย
ถ้าเป็นไปได้นี่จะถือว่า
อืม
ต้องเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆเลยนะคะที่จะจะทำให้เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลย
ครับ คือมันมันจะน่าตกใจมากถ้าเราทำสำเร็จ
ค่ะ ค่ะห้า
ทุก
นะฮะ
ปีเนี่ยไม่ได้
คนบอกเอ๊ะ บ้าหรือเปล่านะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่
สั้นๆเลยนะคะ
รัฐบาลก็พยายามกันมาเป็นสิบปี
อ่า
เออ
แล้วนะคะ
ฝ่ายความมั่นคงบอกยังไม่กล้าประกาศเวลา
คือ คือผม ผมผมประกาศออก
เออ
เลยนะ
ไปเนี่ยก็โดนคนต่อว่าเยอะนะครับคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณเป็นใครคุณแบบว่าโอหังมากเลยนะมาประกาศแบบนี้รัฐบาลก็ยัง
ไม่เป็นไรฉันว่า
เออ
ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
เจตนารมณ์ดีเป็นไป
อืม
แต่แต่ผมคิดว่าแต่ผมว่าเราจะทนไปอีกเท่าไหร่ล่ะนะครับคือเราจะรอให้ใครทำล่ะนะฮะ
ได้นะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาใครจะทำล่ะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่แบบพวกเรานะฮะเป็นประชาชนธรรมดานี่แหละไม่ต้องมีอำนาจอะไรเนี่ยเราลุกขึ้นมาแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่ให้แบบเหมือนประเทศเราแบบมันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ค่ะ
อืม
คือเราคงเบื่อหน่ายเต็มที่กับความไม่สงบในภาคใต้เราคงไม่ทนอีกแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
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 เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราก็เป็นคนกลุ่มเล็กๆนะครับที่เรายืนขึ้นมาแล้วบอกว่าเราจะทำยะลาให้สงบเราเรากล้าประกาศในสิ่งที่คนทั่วไปเขาไม่ทำกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เราเชื่อว่าวิธีนี้นี่แหละที่ทำให้ยะลาสงบ
เป็นคนกลุ่มเล็กที่ใจใหญ่มากพูดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใจใหญ่ก็บ้ามีอยู่สองอย่าง
<laughs> เอาใจใหญ่ดีกว่านะ
อ่าฮะ
เอาใจช่วยนะคะ
อ่ะตรงนี้มีมี
ครับ
ค่ะ
โปสเตอร์อยู่ในมือดิฉันคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายภาพเลยนะคะนอกเหนือจากภาพสวยงามออโปสการ์ดขออภัย
ฮะ ครับ
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าลองเขียนถึงคนยะลา
ครับ
เอออันนี้ยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นโปสการ์ดที่อยู่ในนิทรรศการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือคุณไปนิทรรศการเนี่ยเราจะเตรียมโปสการ์ดไว้ให้แล้วก็คุณสามารถเขียนข้อความนะครับถึงคนยะลา
ครับ
ค่ะหมายถึงเราทั่วๆไปเนี่ยเขียนข้อความอะไรก็ได้นะคะที่อยากจะสื่อไปถึงคนยะลา
ได้ นะครับ ใช่แล้วคุณก็แปะไว้บนผนังกระจกนะครับในนิทรรศการนะครับพอเสร็จจากงานเนี่ยเราจะรวบรวมแล้วก็เอาไปส่งให้คนยะลา
บนโปสการ์ด อ่า ค่ะ ถึงมือนะคะค่ะ
เอาไปส่งให้ที่เมืองยะลาเลยนะครับก็ให้แน่ใจว่าคุณจะได้คุยกับเขาใ
ค่ะนี่ค่ะ ภาพโปสการ์ด ค่ะ อ่
ครับ
ห้กำลังใจเขาหรือว่าคุณแบบยืนกับเขาที่จะทำให้ยะลาสงบนะครับผมบอกได้เลย
า ค่ะ ค่ะ
ถ้า
ว่าเรื่องพวกนี้สำคัญกับเขามาก
นัก ฮะนักท่องเที่ยวอยากจะลงไปเที่ยวตอนนี้หรือวันไหนๆก็แล้วแต่เขาอยากถ่ายภาพแบบนี้บ้างถ้าเขาดูรายการนี้อยู่นะ
ค่ะอาจจะอยากถ่ายภาพ
ฮะฮะฮะ
ก็สามารถถ่ายได้
บ้างนะ ค่ะ
ถ่ายได้ครับ
ถ่ายได้แล้วต้องทำยังไงต่อไป
จริงๆเขา
ถ่ายมาเก็บไว้อย่างเดียว
เขาเขาสามารถแบ่งปันได้ครับ
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีแบบ Facebook นะฮะเราคุณก็สามารถจะแบ่งปันเรามี
อืม
Facebook Page ของลองล่องยะลาอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของเราก็ ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์เข้าไปใน Facebook Page ชื่อลองล่องยะลานะครับก็
ค่ะ อาจจะไม่ได้ไปกับกลุ่มแต่
ค่ะ
ครับ
อาจจะไปอาจจะจัดกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไปเองแต่ว่าอาจจะเป็นพันธมิตรกันเครือข่ายในชุมชน
ใช่ครับ ครับ
ชุมชนลองล่องยะลาเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีอยู่นะฮะคือก็มีคนเที่ยวตามเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โพสต์รูปเข้ามานะครับก็
ฮะ
อ่า
แชร์รูปกันในใน Facebook ก็ก็ทำให้เหมือนกับมันเข้มแข็งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น่าไปอ่ะ
น่าไปมากๆค่ะ
ถ้าใครที่รวมกลุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อดิฉันด้วยนะคะไปด้วยคน
คุณรังสีมาต้องลงลงไปเที่ยว
ค่ะ
เอออยากไปล่อง
บ้างนะ
น่าไปนะคะ
บ้าง
ติด
ไปเหนือมาแล้วนะ
สวยงามมาก
ติดต่อเมืองยะลา
เออ
เออคุณ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นยาก็ไปพิษณุโลกมาแล้วลอง
ทางเมืองยะลาได้เลย
นั่นแหละสิคะต้องลองล่องยะลาดูแต่ต้องถามประเด็นหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญคือคนในชุมชน
ล่องไปที่ยะลาดูบ้างนะ เออ
ในยะลาเนี่ยเขารู้สึกยังไงในในในช่วงที่กลุ่มของคุณดวงฤทธิ์ไปคะ
คือ
ให้ความร่วมมือมากน้อยขนาดไหน
หนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราทำโครงการครั้งแรกจนถึงครั้งที่สองนะครับทางรองนายกเมืองยะลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บอกกับเราว่ายะลาเปลี่ยนไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ถ้าคุณลงไปยะลาคุณจะเจอร้านกาแฟเก๋ๆ
เอ
อ่า
ดูแล้วเหมือนอยู่กรุงเทพเลยนะฮะ
อ
ค่ะ
ร้านชื่อเอ่อ Living Room อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ดูแล้วเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยน่ารักมากเริ่มมีงานเอ่อเอ่อตลาดมีการขายของมีธุรกิจมีอะไรทุกอย่างเริ่มหน้าตาดีขึ้นนะครับแล้วก็คนก็มีกำลังใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รูปที่เราเคยแสดงที่ครั้งที่หนึ่งที่เรามาแสดงนะครับลองยะลาครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ลงไปแสดงที่ยะลาด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ให้เขาแสดงที่นั่นเลยแล้วก็คนยะลาก็ตื่นเต้นนะครับมาเห็นแล้วก็ถ่ายรูปบอกเฮ้ยมุมนี้ของยะลาเราไม่เคยเห็นเลยเราไม่เคยเห็นบ้านเมืองเราน่ารักแบบนี้สวยแบบนี้
ค่ะ อืม คนในพื้นที่ชาวบ้านเองเขาก็รู้สึกเออมี
เออ
ตื่นเต้นครับคน
คนมามาฉายอีกมุมหนึ่งอันซีนที่ไม่เคยเห็นยะลา
ใช่แล้วคนคนยะลาก็ดีใจที่เราทำโครงการนี้นะคือเขาแบบเขา
ค่ะ
ค่ะ
เขามีความสุขมากนะครับ
เพราะว่าคนยะลาถ้าเกิดว่าถ้ามองจากมุมคนนอกเข้าไปเนี่ยก็มักจะมองว่าโอ๊ยบ้านเมืองน่ากลัว
ใช่
คนที่อยู่ก็อาจจะหัวค่ำต้องรีบปิดบ้านเก็บอยู่ในบ้านนอนแล้ว
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาพวกเราก็คิดว่ายะลาเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะฮะแล้วก็จนกระทั่งเราเริ่มทำโครงการนี้ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เราบอกได้เลยว่าไอ้ห้าปีสงบหรือจากสี่จากจุดนี้ไปสี่ปีสงบไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ครับ
เออ ค่ะ
ค่ะ
เราเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริงๆ
มันเป็นไปได้นะ
ดิฉันก็เชื่อค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้เนี่ยจะน่ากลัวมาก
เออ
<laughs> จะน่า
นอกจากค่ะ
นะฮะ
จะน่ากลัวมากว่าอะไรบ้างที่เราทำได้และทำไม่ได้
ค่ะจังหวัดจังหวัดอีกสองจังหวัดนะที่เราเป็นห่วงเราก็มีความห่วงใยกันมาตลอดก็คือจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ปัตตานีอีกสองจังหวัดเนี่ย
เออ
ครับ
ค่ะก็จึงอยู่ในโครงการเป้าหมายที่จะขยายไปลองล่องนราธิวาสร่องปัตตานีด้วยไหมคะ
ผมผมว่าจริงๆล่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเราที่ทำครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราเนี่ยยืนให้จังหวัดยะลาแล้วเราก็ถามว่าแล้วใครล่ะจะยืนให้นราธิวาสใครจะยืนให้ปัตตานีผมว่าอันนี้เป็นสิ่งซึ่ง
ค่ะ อ๋อ นั่นสิ
คนรุ่นต่อๆไปหรือคนกลุ่มต่อๆไปเนี่ยต้องลุกขึ้นมาครับมันมันมันเป็นพวกเรากลุ่มเดียวไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มันต้องมีคนกลุ่มต่อไปที่แล้วใครล่ะจะลุกขึ้นมายืนให้นราธิวาสสงบใครลุกขึ้นมายืนให้ปัตตานีสงบ แล้วก็ต้องถามว่าคนที่มีอำนาจในการปกครองเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะลุกขึ้นมายืนให้สามจังหวัดสงบ
ฮะ อืม
อันนั้นเป็นคำถามที่เราอยากจะถาม
คือป่าฮาลาบาลาเนี่ยมันคาบเกี่ยวสองจังหวัดด้วยกันใช่ไหมฮะยะลากับนราธิวาสแต่ว่าคุณดวงฤทธิ์ที่พากลุ่มเข้าไปลั่นชัตเตอร์เนี่ยไปทางยะลา
ใช่ครับ นราธิวาสครับ ไปเข้าทางยะลาใช่ครับไปทางยะลา
ยะลา ตอนนี้ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุข
ก็ เราผมลงไปยะลา สี่ห้า ครั้งนะครับแล้วก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นจริงแ
ฮะ
ค่ะ
อืม
ต่มันก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับแล้วก็
ครับ
ผู้คนส่วนใหญ่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะครับบางทีก็น่าสงสารเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีคนลงไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมีการค้าขายที่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าเมืองยะลาเป็นเมืองที่น่ารักน่ารักจริงๆคือมันมันเหมือนมันมีเสน่ห์มันมี
อืม
ค่ะ
อาหารเยอะด้วยนะฮะ
ค่ะ
อืม
อาหารอร่อยอร่อยเยอะมาก
เออจะพูดถึงเรื่องอาหาร
โอ้
ของกิน
นอกจาก
ย
เยอะมาก
ไปเที่ยวนะคะ คิดว่าอาหารเนี่ยน่าจะไม่แพ้นะคะ
แค่คิดก็แซ่บแล้วเนี่ย
โอ้โหมัน
ค่ะอาหาร
<laughs>
มีร้านอาหาร
ใต้เนี่ย
เช่นเช่นอะไรเช่น
ทะเล
อ่าเช่นอะไรบ้างคะ
อะไรฮะยะลาอ่า
ร้านอาหารทะเลชื่อร้านทาราอร่อย
โอ้
อ่า
มาก
ย
ค่ะ
แบบปลาเผานะฮะ
สดๆเลย
ครับ
น้ำจิ้มแบบอร่อยมากปลาสดมากเลย
ไหมคะ
โอ้โห
แล้วก็มีร้านบวกมัตตบะมีร้าน
ค่ะ
อ่าฮะ
โรตีร้านอาหารอยู่ใน
แน่นอน
อืมใช่ใช่
ตลาดอร่อย
แน่นอนต้องมี
ใช่
อร่อยนั้น
มัตตบะโรตีค่ะ
เนื้อสเต๊ะโอ้ของกินเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
อร่อย
โอ้
อืมคุณ
อร่อยทั้งนั้น
ยไปได้ไปเลยได้ไหม
รังสีมาน้ำน้ำลายไหลแล้วเช็ดน้ำลายก่อนนะ
ขอไปถ่ายภาพฉันก็พอถ่ายภาพเป็นนะคะ
เออ
เออ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวขอแวะร้านอาหารก่อนแล้วค่อยเข้าป่านะคะ
นั่นน่ะสิ
ครับ
เออ
เอาน่าสนใจแล้วก็ไปกันได้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่กลุ่มที่อยากจะเข้าไปเปิดของแปลกหรือว่า
คะ
อืม
ดูของที่อาจจะหาได้ตามป่าอื่นๆไม่ได้แต่มันยังหมายถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตแล้วก็ชุมชนที่มีความน่าสนใจด้วย
ให้คุณดวง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะเลย
ฤทธิ์ฝากนิดนึงนะฝาก
ใช่
นะคะ
นิดนึงกับโครงการนี้เป็นผู้ริเริ่มด้วยอ่า
ค่ะ
ครับก็จริงๆผมเป็นตัวแทนของกลุ่มเพื่อนๆที่ทำโครงการนี้นะครับจริงๆเรามีคนที่ทำโครงการนี้เอ่อต้องในปีแรกสิบสองคนในปีนี้เก้าคนนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนอื่นๆที่ไม่ได้ลงไปแต่ช่วยกันทำนิทรรศการช่วยกันสนับสนุนนี่อีกเยอะเลยนะครับรวมทั้งมีสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะสนับสนุนโครงการนี้สิ่งที่คุณทำได้ไม่ต้องมาให้เงินเรานะฮะ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่อยากได้เงินคุณเราอยากให้คุณไปเที่ยวยะลา
โอ
ไม
อ๋อ่
้ยแบบ
เป็นไงล่ะไม่
จริงๆโอ้โห
นี้แหละ
เราอยากให้คุณไปเที่ยว
เออ
ง่ายๆ
ถ้า
ยะลา
เลยไปเที่ยว
สนับสนุนขอให้ลงไปเที่ยว
ครับถ้า
ค่ะไม่ต้องเอา
อ่า
คุณคิด
เงินมาให้นะไปเที่ยวเยอะๆ
ถ้าคุณสนใจโครงการ
ใช่
ค่ะ
นี้คุณคิดว่ามัน work มันแบบเฮ้ยมันมันให้แรงบันดาลใจคุณสิ่งที่คุณจะทำก็คือลงไปเที่ยวยะลาครับ
ค่ะ ค่ะ คุณตรงนิดนิด
ค่ะ
อืม
นึงค่ะนอกจากท่องเที่ยวไทยแล้วต่างชาติเนี่ยจริงๆเขาก็มาเที่ยวเขาเขาเขาลงไปเที่ยวภาคใต้กันเยอะมากกว่าเนี่ยที่เราคิดด้วยนะคะก็จะมีเพจใช่ไหมคะที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้วย
ฮะ ครับ ตอนนี้ตอนนี้ยังมีไม่ไปถึงตรงนั้นนะฮะอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเดี๋ยวผมไปทำเลยเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ เอาคนไทยก่อนคนไทยก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปทำเลยฮะ
อ่ะ
ค่ะแต่ว่าใครที่อาจจะยังไม่ได้สามารถลงไปได้เลยไปชมภาพถ่ายนิทรรศการที่ไหนคะย้ำอีกครั้งค่ะ
โครงการชื่อ The Jam Factory นะครับอยู่ที่คลองสานจะติดกับตลาดคลองสานเลย
ค่ะ
อืม
ครับก็ไปถามหาแกลเลอรี่นะครับแล้วก็เข้าไปดูงานที่แกลเลอรี่ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ไปนะต้องไปนะ
ต้องไป
น่าไปจริงๆ
ค่ะ
ครับยินดี
นะคะ
ไปลองล่องนะฮา
ต้อนรับเสมอครับ
ครับ
ลาบาลากันนะคะ
ฮาลาบาลาเป็นป่าฮาลา
ฮาลาบาลาค่ะ
ฮาลาบาลาครับ
บาลาอ้าววันนี้ได้ความรู้จากคนที่ลงไปถ่ายมันจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ใช
ครับ
่
เป็นประโยชน์จะทำให้จังหวัดจังหวัดหนึ่งที่ทุกคนมองว่าน่ากลัวกลับมาสวยงามและน่าไปเที่ยวเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จากคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นเฟืองเฟืองหนึ่งที่ช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณ
ยินดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ดวงฤทธิ์บุญนาค
มากนะคะ
ยินดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณทุกคน
สวัสดีครับ
ค่
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะให้กำลังใจนะคะ
ครับ
ครับ
และทุกคนก็สามารถช่วยกันนะคะพัฒนาแล้วก็เข้าไปทำให้จังหวัดยะลาป่าฮาลาบาลานะคะกลับมาสวยงามจริงๆสวยงามอยู่แล้วนะคะวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ